สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ณัฐก็มีรถสวยๆนะคะ เข้ามาอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ กับรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 จดทะเบียนปี 18 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวเบาๆนะคะ อยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นเองนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99%เท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ ต้องการหารถไว้ใช้ช่วงสงกรานต์หรือว่าขับกลับบ้านขับไปเที่ยวนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัด 0982609587 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลูกค้าอาจจะมีร่องรอยตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวร้านดูแลปรับสภาพให้นะ ณัฐก็มารีวิวนะคะ อัปเดตสต็อกรถที่เข้ามาใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะคะ 7กไก่ขอไข่ 6949 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่าย ๆเลยนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะ ปัดเงาสองสีนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะเป็นยางปี 2022 เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้าง ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ลูกค้า สำหรับภายในนะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้าเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ 9,859 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ลูกค้า คันนี้เขาเป็นรถหน่วยงานนะคะปลดระวางเข้ามานะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยก็คือการเข้าเช็คระยะการเข้า maintenance หรือว่าการเปลี่ยนอะไหล่ของเขาเนี่ยจะเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เราสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้นะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะแอร์นะเป็นแอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศาเลย ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุญแจ keyless start มือนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ พวงมาลัยของรถนะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้เลยนะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ลูกค้าฝ้าเพดานนะ อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวดูแลทำความสะอาดให้นะคะ ลูกค้าในส่วนของเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้ก็เบาะเนาะตำหนิเยอะเลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวร้านดูแลหุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ว่าได้เป็นเบาะหนังสีเบจเนาะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใด ๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะอันนี้ก็มารีวิวเนาะรถตอนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาแตะที่บริษัทเลยเพิ่งรับเข้ามาใหม่นะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมก่อนเนาะส่วนรายละเอียดนะคะตำหนิต่างๆเนี่ยเดี๋ยวทางร้านดูแลเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ ด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารก็มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้2รูนะบอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ อันติดเนี่ยบอดี้เขาจะกว้างอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัดที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เป็นตัว Corolla Altis 1.6 ตัว G นะคะ มีไฟทับทิม ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียม กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็กว้างๆกันเลยนะคะ บอดี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ บอดี้ด้านล่างเนี่ยโครงสร้างเดิมๆนะ ไม่เคยจมน้ำชนหนักมาอย่างแน่นอนนะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ ขอบยางเดิมๆนะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ตรงบอดี้ด้านหลังนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ คันนี้ถ้าผ่อน 7 ปีค่างวดก็จะอยู่ประมาณ 8,000 เท่านั้นเองนะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ภาษีของรถคันนี้นะหมดปีหน้าเลยนะคะ มกราปี 67 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ลูกค้ากระจกบานหน้าก็กระจกเดิมนะคะจากโรงงานนะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ลูกค้าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใด ๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัตินะคะที่มาที่ไปนะ จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอน การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมสีเดิมนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาตรวจสอบประวัติได้นะคะคันหน้าเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอใด ๆนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานด้านในนะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้ารอยซีลต่างๆเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใด ๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางเดิมๆนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้รับรองว่าใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาด ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ กับรถ Toyota Altis 1.6G นะคะ คันนี้ปี 2017 จดทะเบียนปี 18 ค่าตัวอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ เบอร์นัดก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ